2 3 action
สวัสดีครับวันนี้ผมช่องเต้ยโนแตก Channel นะครับวันนี้เรามาปลูกต้นไม้ที่ ศูนย์อนุรักษ์
ยักษ์หมอสุกวะ
ครับดูที่ต้นไม้เลยการปลูกต้นไม้ถูกต้องนะครับนะ1 2 3ปล่อย
สีมันสี หามังไม่ลืม สีหามังไม่ลืมไป
การที่เราปลูกต้นไม้น่ะไม่ต้องจำเป็นที่จะปลูกบนดินก็ได้นะครับ ต้นไม้น่ะสามารถปลูกที่ดินก็ได้ นี่ครับ
เอาอะไรครับเนี่ย
มันจะผสมกับต้นไม้ก็จะโตขึ้นไป ง่ายๆครับปลูกเลย สวยก่อน นะครับการปลูกต้นไม้ที่ทำให้ต้นไม้น่ะ มัน
โอ้ย
เจริญงอกงามมากที่สุดนะครับ
เหี้ยกล้องกู
นี่ครับ ถ้าปลูกตามดินน่ะต้นไม้น่ะมันจะผูกพวกมดพวกแมงเกาะ เอาก็ต้อง
อันนี้เล่นไปแล้วครับเล่นไปแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้เจ้าของช่องก็จะมาขุดต้นไม้ให้ดูนะครับ
นะครับสวัสดีทุกคนครับผมโนแตกเองนะครับเมื่อกี้ก็เป็นแบบขี้แรงอะครับแต่กล้องก็แบบจ้างมาแบบฟรีอะครับ
อันนี้ครับดอกคนดัง
แล้วครับเอาแล้วครับ
อันนี้ครูก็อยู่กับคนดังนะครับ เอาไม่ถามเลยดังอะไร
ดังอะไรครับ
ดังฟืนนะครับ
ทาง
ต้นไม้นะครับ วิธีการปลูก ครูจะสอนว่าการปลูกต้นไม้
ถอน
ปลูกต้นไม้ที่ดีควรปลูกยังไงนะครับ เดี๋ยวไปฟัง พี่ทีมกันเลย
เอาอะไรครับเนี่ย
ดินขุดดินก่อนนะครับ แล้วก็ต้นไม้ฝังเข้าไป
เราต้องซูมด้วยซูมซูม
ต้นไม้ฝังไปตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้ครับอันเนี้ย ปลูกอ่ะอันเนี้ยไม่มีประโยชน์ ทำยังไงเราฝังกบปุ๊บ ถ้าเกิดไปเงี้ยมดจะเจาะแล้วก็ รอบมันไว้ กันพวกมดพวกอะไรมาเจาะรากดินแล้วก็ฝังกบเลย
ฟัง
เนี่ยนี่
กบ นี่ครับการถอดที่ถูกต้องนะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่สอนหรอกไปดูเอา
ผมก็จะมาพ่นต้นไม้นะครับไผ่คือหน้าครับนี่ครับดู
ผมบ่ต้องซูมคนไปซูมเอา
เราก็จะมา ขโมยกันนะครับไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้น เราทำได้ครับ ไกลเดี๋ยว
ดูพูดให้ดีครับอย่าให้ใครเห็น
โอ้โหหางหัวดูไป ใส่มือเนี่ยใส่มือเนี่ย
Run.
ครับ วันนี้เราปลูกไม้เสร็จแล้วครับ เราก็จะกลับบ้านกัน โรงเรียนไม่กลับนะกลับบ้านเลย
เกตซูนเกตซูนสวัสดีครับท่านผู้ชมผมไปหาเห็ดมานะ เกือบได้เกียงเนาะ เราบังเอิญว่าให้พ่อไปแล้วก็เสียใจนะครับ ที่ไม่ให้พ่อเก่งกิน กับแม่นะ ซึ่งผมก็อยากกินอยู่นะแกงเห็ดนะ ก็เราก็พลาดโอกาสนั้นไปครับ การปลูกต้นไม้ครั้งนี้ครับ โคตรอุปสรรคเลยครับ ปลูกแม่งไม่ที่อะไรไม่รู้